โอ้ โยมเอ๋ย เสียงของโยมมันปนเหนื่อย ปนเจ็บ หลวงตาฟังแล้วสะเทือนใจแท้ โยมถามว่า เวรกรรมอะไรนักหนา เลี้ยงลูกแล้วยังต้องมาเลี้ยงหลานอีก หลวงตาขอตอบแบบเข้าใจหัวใจคนเหนื่อยดังนี้นะ ข้อแรก มันไม่ใช่เวรกรรม แต่คือวัฏจักรของความรักที่ยังไม่ลงตัว หลวงตาอยากให้โยมหยุดก่อน แล้วหายใจลึกๆ แล้วถามใจว่า เราเลี้ยงหลานเพราะบาป หรือเพราะบุญ ถ้าเลี้ยงด้วยความทุกข์ มันอาจเหมือนเวร แต่ถ้าเลี้ยงด้วยเมตตา แม้เหนื่อย มันคือบุญใหญ่ ข้อที่สอง อย่ามองว่ากรรมกำลังลงโทษ แต่ให้มองว่าชีวิตกำลังวางบทเรียน โยมคือคนที่ชีวิตไว้ใจให้สืบต่อความรัก บางทีฟ้าไม่ได้ให้โยมเลี้ยงหลาน แต่ให้หลานได้มีคนดีๆอย่างโยมเป็นที่พึ่ง บางคนไม่มีใครให้เลี้ยง บางคนไม่มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่เช่นนี้เลย ข้อที่สามอย่าเก็บทุกอย่างไว้ที่ตัวเองคนเดียว ถึงแม้โยมจะเหนื่อย แต่ธรรมะก็สอนว่า บุญอยู่ที่การรู้จักแบ่ง ไม่ใช่แบกคนเดียว ให้คนรอบข้างช่วยแบ่งภาระ อย่างเงียบ อย่าเก็บ อย่าคิดว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลา หลวงตาฝากข้อคิดสั้นๆ บางทีการที่ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีใคร แต่เพราะใครๆก็ยังมีเรา ใจที่เหนื่อยเพราะรัก ไม่ใช่เวรกรรม แต่คือหนทางของคนที่โลกต้องการ โยมเอ้ย เหนื่อยได้ ร้องไห้ได้ แต่อย่าตัดคุณค่าของตัวเอง เลี้ยงหลานด้วยใจที่รู้ว่า เราทำเพราะรัก ไม่ใช่เพราะถูกลงโทษจากกรรม แล้ววันหนึ่ง บุญจะเลี้ยงใจโยม เหมือนที่โยมเลี้ยงเขา หลวงตาขอเล่าเรื่องธรรมะสั้นๆให้โยมฟังนะ ชื่อเรื่องนี้คือ มือของยายที่ไม่มีใครจำได้ เคยไหมโยม รู้สึกว่าโลกนี้ลืมคนอย่างเราไปแล้ว เราเคยเป็นแม่ที่วิ่งเลี้ยงลูกตั้งแต่เช้า จนถึงคำว่าไม่มีแรง เราคือคนที่เคยมีมืออุ้มลูกไว้ด้วยรัก แต่วันนี้มือคู่นั้นต้องมารับหลานด้วยคำว่าไม่มีใครเลี้ยงแทน ยายคนหนึ่ง ชื่อยายคำ ตอนสาวเธอเคยขายข้าวแกง หาบสองใบกับลูกเล็กๆ เดินไปส่งข้าวถึงโรงเรียน เลี้ยงลูกจนโต จนจบปริญญา จนลูกได้งานดี แต่พอวันหนึ่งลูกก็มีลูก แล้วกลับมาหายายพร้อมเสียงสั้นๆว่า แม่ช่วยเลี้ยงหลานให้หน่อย เดี๋ยวเราจะส่งเงินให้ ยายคำยิ้ม ไม่บน ไม่ปฏิเสธ แต่ในใจรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอถูกทิ้งไว้กับความรับผิดชอบ เธอเลี้ยงหลานด้วยมือที่เคยอุ้มลูก แต่วันนี้ไม่มีแม้แต่คนถามว่า แม่เหนื่อยไหม โยมเอ๋ย หลายคนถามหลวงตาว่า หลวงตา นี่มันเวรกรรมใช่ไหม หลวงตาตอบว่า ไม่ใช่เวร แต่มันคือภารกิจของคนที่โลกยังต้องการ คนที่ได้โอกาสเลี้ยงหลาน คือคนที่มีใจใหญ่พอให้ความรัก แม้จะถูกลืม ยายคำเดินไปเก็บเสื้อผ้าเด็กเล็ก แขนที่เคยอ่อนแรง กลับแข็งแรงเพราะความรัก เธอไม่เคยได้รางวัลจากรัฐบาล ไม่เคยถูกรางวัลที่หนึ่งจากหวย แต่เธอรู้ว่า หลานที่หัวเราะในอ้อมแขน คือรางวัลของใจที่ไม่เคยทอดทิ้งใคร หลวงตาฝากข้อความไว้ให้โยมได้คิดทบทวน และเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลี้ยงหลานหลานอยู่นะ คนที่เลี้ยงหลานคือคนที่ทำบุญ บุญที่เกิดขึ้นในใจ บุญที่ได้ดูแลอีกชีวิตหนึ่ง เมื่อวันหนึ่งที่เขาต้องมีชีวิตของเขา เราก็ต้องให้เขาไปตามทางของเขา ตามธรรมชาติของชีวิตนะโยม ให้สตินำใจ ทุกข์ในใจก็จะได้น้อยลงนะโยม